สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันพุธนะฮะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมก็ใกล้ๆปีใหม่แล้วนะฮะ ราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะ อย่างที่เรียนไปเมื่อวานในตอนท้ายที่ผมเรียนว่าคิดว่าราคาทองน่าจะผ่าน หนึ่งพันหกร้อย เหรียญขึ้นมาได้ เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ประเมินว่าอาจจะขึ้นมาได้แรงขนาดนี้นะฮะ ก็กลับขึ้นมาใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญแล้วในช่วงเช้าวันนี้ แล้วก็คาดการณ์ต่อว่าราคาน่าจะฟื้นตัวผ่าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ขึ้นไปได้นะ เพราะว่าเรื่องของการเก็งกำไรในทางเทคนิคด้วย เพราะหลายคนที่ Trade ตามกรอบทางเทคนิคเนี่ยฝรั่งท่านก็เขาก็ดูเรื่องของเทคนิคเป็นหลักเหมือนกัน ก็คิดว่าพอผ่าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เนี่ยอารมณ์ตลาดน่าจะกลับมาดูดีขึ้นนะฮะ ทองคำเมื่อคืนนี้ ปิดตลาดนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญก็ไล่ราคากลับขึ้นมาได้ในช่วงสัก สามสี่ ทุ่มในการซื้อขายในบ้านเราก็เป็นช่วง night trade ของ Gold Future พอดีนะฮะ บวกขึ้นมาเกือบเกือบ ยี่สิบสอง เหรียญ ส่วนโลหะเงินนะฮะ บวกขึ้นมาประมาณสัก แปดสิบ เซนต์ ปิดตลาด ยี่สิบเก้า เหรียญกับอีก ห้าสิบ เซนต์ ประเด็นบวกก็ยังอยู่ในยุโรปนะฮะ แล้วก็อยู่ในสหรัฐเอง โดยประเด็นที่ตลาดสนใจเนี่ยอยู่ในฝั่งยุโรปเป็นหลักเลย เมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของทางเยอรมันกับของสหรัฐที่ออกมาดี ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆนะครับก็มีเรื่อง มีการรายงานเกี่ยวกับความเชื่อมั่นของในเยอรมันนะครับ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆของเยอรมันก็ปรากฏว่าออกมาดีกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้ ตรงนี้เองเนี่ยก็เลยส่งผลทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยกลับแข็งค่าขึ้น ราคาทองคำในช่วงบ่ายๆเนี่ยก็เลยเริ่มกระเตื้องขึ้นมา แต่พอในช่วงค่ำเนี่ยก็มีประเด็นบวกเข้ามา สองสาม ประเด็นนะครับ ประเด็นหนึ่งก็คือเป็น รายงานเกี่ยวกับเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐ ปรากฏว่าก็ออกมาขยายตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง อย่างที่ผมเรียนมาเสมอฮะว่าเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยยังมองว่าน่าจะออกมาดีต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้าเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐตั้งแต่ตัวเลขการจ้างงาน ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน ตัวเลขภาคอสังหาริมทรัพย์โดยรวมแล้วยังเชื่อว่าน่าจะออกมาดี แล้วก็จะส่งผลบวกต่อราคาสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะครับให้ปรับฟื้นตัวขึ้นได้ เพียงแต่ว่า กรณีของยุโรปเนี่ยยังเป็นประเด็นลบ ยังเป็นประเด็นเสี่ยงที่จะถ่วงให้ตลาดลง แต่เมื่อคืนนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของเยอรมันแล้วนะฮะก็เป็น รายงานเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมของ ECB หรือว่าหรือว่าธนาคารกลางของยุโรปเนี่ยปรากฏว่าท่านก็มีมาตรการเพิ่มเติม ที่ผ่านมาเนี่ย ECB เขาแสดงจุดยืนค่อนข้างชัดนะครับว่าเขาจะไม่ ซื้อพันธบัตรรัฐบาลของประเทศอื่นๆใดๆเพิ่มเติมนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ราคาทองราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆปรับฐานลงผ่านการอ่อนค่าลงของค่าเงินยูโร แต่เมื่อคืนนี้เนี่ย ECB เขามีมาตรการเพิ่มเติมก็คือว่าเขาจะปล่อยกู้ไม่จำกัดวงเงินเป็นอายุสักสองประมาณสามปีนะผมจำไม่ผิด ด้วยแล้วเขาคิดอัตราดอกเบี้ยนี่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เท่ากับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของ ECB พอดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยการปล่อยกู้ในลักษณะที่ไม่จำกัดวงเงินอายุ สาม ปี แล้วก็ต้นทุนการกู้ยืมเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้เองเนี่ยสถาบันการเงินแน่นอนแล้วว่าเขาก็ต้องมองเห็นลู่ทางในการทำกำไร พวกอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของประเทศในกลุ่มยุโรปเนี่ยโดยส่วนใหญ่ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่นับเยอรมันนะฮะเยอรมันเนี่ยจะต่ำมากๆ ประเทศอื่นๆเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะฮะอิตาลีสเปนส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นแล้วเนี่ยถามว่าถ้าเราสามารถกู้ยืมเงินได้ในอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียว แล้วก็เอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็รับผลตอบแทนที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เองก็เป็นช่องทางที่ทำให้มีการซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพิ่มเติม แต่ว่า ECB ไม่ได้เป็นคนซื้อนะคนที่ซื้อก็จะเป็นบรรดาเหล่าสถาบันการเงินต่างๆ ก็ เป็นช่องทางหนึ่งที่ ECB นำมาใช้เมื่อคืนนี้ก็เลยทำให้การประมูลขายพันธบัตรรัฐบาล การประมูลขายตั๋วเงินคลังอย่างของสเปนเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีดอกเบี้ยปรับตัวลงนะเป็นตั๋วเงินคลังเป็นการกู้ยืมระยะสั้นนะฮะก็ถ้าเกิดดูจากสถิติเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยตั๋วเงินคลังอายุ สาม เดือนของสเปนเนี่ยอาจจะเคยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ปรากฏเมื่อคืนนี้เนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยมีคนมาประมูลซื้อเยอะมากมี demand เข้ามามากกว่า supply อัตราดอกเบี้ยก็ลงมาต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยการประมูลขายพันธบัตรรัฐบาลของหลายๆประเทศในตอนนี้เนี่ยในฝั่งยกเว้นกรีซนะฮะเพราะกรีซเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงก็น่าจะมีระดับผลตอบแทนที่ต่ำลงแล้วก็จะส่งผลบวกต่อราคาสินทรัพย์เสี่ยงผ่านการกลับแข็งค่าขึ้นของค่าเงินยูโรในช่วงนี้ได้เพียงแต่ว่าประเด็นต่างๆในยุโรปอันนี้เนี่ยก็เป็นมาตรการในช่วงสั้นที่เขาประกาศออกมานะฮะแต่ว่าภาพรวมต่างๆเนี่ยยังต้องติดตามโดยเฉพาะกรณีของกรีซฮะเพราะกรีซเนี่ยเขามีการพูดคุยกันกับเจ้าหนี้พูดคุยกันกับตัวแทนจาก EU ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ ECB ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้ข้อสรุปถ้าหากว่าข้อสรุปที่ยังไม่ชัดเจนและกรีซเนี่ยไม่ได้รับเงินช่วยเหลือทันตามกำหนด แปดพัน ล้านยูโรในช่วงเดือนหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะส่งผล ต่อระบบเศรษฐกิจระบบการเงินของ ยุโรปแล้วก็จะกลับมากดดันราคาทองอีกครั้งหนึ่งเพราะพันธบัตรรัฐบาลของกรีซเนี่ยก็ใกล้ที่จะครบกำหนดอายุแล้วเหมือนกันมันก็ยังไม่มีใครที่มั่นอกมั่นใจที่จะเข้าไปถือครองแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆของกรีซเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของประเด็นในยุโรปเนี่ยผมคงต้องเรียนนะครับว่ายังไม่นิ่งเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยยังมีความเสี่ยงอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของมาตรการแก้ไขในช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะฮะภาพรวมยังไม่ได้มีอะไรใหม่ก็ยังคิดว่าเป็นการ rebound เป็นการดีดตัวขึ้นตอบรับเท่านั้นเองส่วนประเด็นในสหรัฐอย่างที่เรียนไปแล้วนะฮะตัวเลขภาคอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐเนี่ยออกมาดีขึ้น แล้วก็ยังเชื่อว่าน่าจะออกมาดีต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้นะฮะส่วนในประเทศบ้านเราเมื่อวานนี้ก็คงมีเรื่องของตัวเลขการส่งออกก็จะบอกว่าน่าตกใจมันก็ไม่ได้เพราะเราคงทราบกันดีอยู่แล้วนะเพราะว่าน้ำท่วมตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาที่ผ่านมายอดส่งออกเมื่อวานนี้รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะฮะพี่ยอดคุณสิริวัฒน์ขจรประสาทท่านก็แถลงเองเลยท่านก็บอกว่าตัวเลข การส่งออกของเราเนี่ยลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการปรับลดลงมาครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี ห้าสอง ตรงนี้เองเนี่ยก็คงจะ F คงจะส่งผลต่อเรื่องของค่าเงินบาทของบ้านเรานะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย คงอยู่ในช่วงของการบูรณะซ่อมแซมถ้าเงินบาทกลับอ่อนค่าลงไปก็จะเป็น ประเด็นบวกสำหรับเรื่องของการส่งออกแต่เรื่องของการนำเข้าสินค้าก็ต้องแพงขึ้นนะฮะแต่ผมคิดว่าคง ไม่น่าจะมีผลอย่างมีนัยสำคัญในช่วงนี้แต่ว่าในช่วงปีหน้าตั้งแต่เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามไปแล้วเนี่ยตรงนั้นแหละฮะเรื่องของ จี ดี พี ก็อาจจะมีการตอบรับค่าเงินบาทก็อาจจะกลับพลิกอ่อนค่าลงเพราะงั้นตรงนี้ก็คงต้องเอาใจช่วยรัฐบาลนะฮะให้แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้กลับมาสู่เรื่องของราคาทองนะฮะเทคนิคเนี่ยราคาทองอย่างที่เรียนไปเมื่อวานผ่าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญผ่าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ขึ้นไปได้เนี่ยเทคนิคก็คงดูสดใสขึ้นต้านด้านบนถัดจาก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหกสี่ห้า แล้วก็ หนึ่ง หกหกศูนย์ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นก็เอาเป็นว่าที่แนะนำทยอยซื้อตั้งแต่ปรับฐานลงไป หนึ่งห้าแปดศูนย์ หนึ่งห้าแปดห้า ตรงนั้นสุดแล้วแต่นะครับดีดตัวกลับขึ้นมาก็มองเป้าตอนนั้นไว้ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ตอนนี้ก็ยังไม่ขยับนะครับก็ยังมองว่า ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เนี่ยทยอยปิดสถานะเป็นบางส่วนดีกว่าแล้วก็รอให้ราคาปรับฐานกลับลงไปแล้วค่อยกลับเข้าไปเก็งกำไรฝั่งซื้อกันใหม่นะครับมองว่าถ้าเกิดผ่าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เนี่ยคิดว่าขึ้นไปด้านบนเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ น่าจะกลับขึ้นไปได้เห็นนะครับแล้วก็จะมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นในทางเทคนิคเพียงแต่ว่าอย่างที่เรียนไปแล้วละฮะถ้าหากว่าท่าน Trade ในตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยก็มีวินัยสักหน่อยก็ขึ้นมาแล้วก็ปิดสถานะเอากำไรไปก่อนแล้วก็รอให้ราคาปรับฐานลงไปแนวรับนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ หนึ่งพันหกร้อย คิดว่า หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยน่าจะยืนได้ไม่น่าจะหลุดแต่ถ้าหลุดเนี่ยต้องระวังแรงขายที่อาจจะมีกลับออกมาส่วนตัวโลหะเงินนะฮะเมื่อวานนี้ผ่านจุด stop loss ยี่สิบเก้าเหรียญห้าสิบ ขึ้นมาได้ก็ มีแนวโน้มที่ราคาจะไปต่อก็เทคนิคก็เริ่มดูดีเริ่มสดใสขึ้นประเด็นบวกจากยุโรปก็อาจจะส่งผลบวกให้ราคาปรับขึ้นได้ต่อแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงนะฮะท่านต้องติดตามข่าวด้วยถ้ามีข่าวลบจากยุโรปกลับออกมาก็จะทำให้ราคาปรับฐานแต่ตอนนี้ผมคิดว่าตลาดยังจะ enjoy กับข่าวดีในยุโรปที่ออกมาในช่วงนี้ก่อนเพราะงั้นเนี่ย <coughs> โลหะเงินหลังจากผ่านจุด stop loss สำหรับการเก็งกำไรฝั่งขาย ยี่สิบเก้าเหรียญห้าสิบเซนต์เนี่ยก็คิดว่าราคาน่าจะไปได้ต่อนะครับต้านถัดไป ยี่สิบเก้าเหรียญแปดสิบ จนถึง สามสิบ เหรียญผ่านได้มองถึง สามสิบเอ็ด บาทเลยทีเดียวนะครับส่วนตัว spread ของ ราคาของสัญญาทองคำนะครับระหว่างเดือนใกล้เนี่ยเดือนต่างๆปรากฏว่า Z เนี่ยยังต่ำกว่า G เยอะเลยก็คิดว่าเป็นเพราะว่ามีการปิดสถานะแล้วก็ไปซื้อในสถานะเดือนไกลกว่าก็ทำให้ตัว Z เนี่ย แซด สิบเอ็ด เนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะเพราะงั้นเนี่ยวันนี้ราคาดีดตัวกลับตัว Z ก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปได้แรงส่วนท่านที่ยังอยากสเปรดอยู่นะครับปรากฏว่า G กับ G กับ J เนี่ยตอนนี้ตัว G ต่ำกว่าตัว J ค่อนข้างเยอะนะฮะสามร้อยกว่าบาทถ้ายังเห็นส่วนต่างสามร้อยกว่าบาทขึ้นไปสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าตัว G ค่อนข้างถูกนะถ้าท่านคิดว่าไม่มั่นใจคิดว่ายังมีความเสี่ยงมีการเหวี่ยงไหวเกิดขึ้นเนี่ยท่านก็ไปซื้อในตัวเดือน G แล้วก็ขายในตัวสัญญาเดือน J ล็อกเอาสเปรดไว้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ